น่าอะไรนะ
อะไรนะ
มัน
ตำลึงทองยักษ์นี่นะ
ตำลึงทอง
โอ้โห อยากได้
ทอง
เดี๋ยวอะไรจะ
มาข้างหลัง
เหรอ
จะเป็นทองของมันนะ
คนยักษ์
หนี
แล้ว
ห้ามทุกคนขยับ
เฮ้ยกลัวแล้ว
ยักษ์ใหญ่
กลัวแล้วน่ากลัวเลย
น่ากลัวจริงเลย
ฝ่ามือยักษ์ ก็จะจับเราไหม
บุหรี่เหรอ เอ้า ดูดไหวเหรอ เล็กนิดเดียว
ไก่ยี่เป็นผง
ผงสัง
บุหรี่อันตรายต่อชีวิต ใครๆก็รู้ดี มันเป็นอันตรายกับร่างกายของมนุษย์
ใช่ควรรณ
การไม่สูบยาหากทำติดเป็นนิสัย มันก็จะดีกับสุขภาพของทุกคน แถมยังเป็นเรื่องดี ต่อสุขภาพของคนรอบข้างอีกด้วย
ขอบคุณสาธารณสุขที่
รู้กันบ้างหรือเปล่า
ไม่รู้รู้
แล้วทำไมยังสูบอยู่ ไม่สำนึกกันบ้างเลย
ไม่ใช่
วันนี้ข้าจะเปิดสมองของเจ้า
ดุจังเลย
ภายในยาสูบนั้น มีสารอันตรายกับมนุษย์อยู่3 อย่าง รู้ไหมว่ามันคืออะไรอ่ะ
ข้ารู้
เจ้าหนู บอกกับพวกนี้ไปเลยสิครับ
ยาสูบอันตรายกับมนุษย์ มีน้ำมันดิบ นิโคติน และ
คาร์บอนมอนอกไซด์ เจ้าหนูคนนี้ฉลาดมาก เดี๋ยวข้าจะให้รางวัลเจ้า
ขอบคุณมากเลย